สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการเพื่อนไม่ครบ EP 1นะครับผมเนื่องจากเพื่อนไม่ครบนะครับผมเราก็เลยทำการมาเล่นคนเดียวนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการแบ่งปัน trick เกี่ยวกับ Phantom เล็กน้อยนะครับผมหลายคนนะครับผมก็อาจจะเป็น main Vandal หรือ Phantom นะครับผมต่างกันไปนะครับผมโดยส่วนตัวของผมนะครับผมเป็นคนที่เล่น Phantom เป็นหลักนะครับผม โดยที่ เฮ้ย skin อะไรอ่ะอยากได้ skin สวยๆไหมงั้นต้องร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นใช้เพียง Riot ID ในการเติมหากสนใจ add LINE @goldentermgame อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยล่ะสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกมนอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมายดีขนาดนี้ไม่เติมไม่ได้ละเป้าหุยโอ skin สวยขึ้นมาทันที ครับก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปัน trick เกี่ยวกับ Phantom เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่อาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าอาจจะอยากฝึกเล่น Phantom ให้แบบว่า คล่องๆนะครับผมซึ่งบอกก่อนว่าจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแค่แบบว่าอยากมาแบ่งปัน trick ที่ผมใช้อะไรอย่างนี้โอเคอย่างแรกเลยนะครับผมหลายคนอาจจะเข้าใจว่า Phantom เป็นปืนที่แบบว่าต้องสเปรย์อย่างเดียวนะครับผมก็ใช่ครับผมคือ Phantom นะครับผมข้อดีของมันคือการสเปรย์นะครับผมด้วยความที่ปืนมันนิ่งมากๆนะครับ ค่อนข้างนิ่งกว่า Vandal นะ เนี่ย เหมาะแก่การสเปรย์มากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าการที่เราจะใช้ Phantom เราจะต้องสเปรย์เสมอไปนะครับบางคนที่ไม่เล่น Phantom นะผมอาจจะเพราะว่าปัญหาแบบว่ายิงหัวแล้วแบบ140อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อะไรเงี้ยซึ่งวิธีการแก้มันก็มีอยู่นะครับผมโอเคผมขอพูดถึงข้อดีของการเล่น Phantom อย่างแรกเลยนะครับผมที่ผมเห็นชัดๆแล้วผมจะใช้บ่อยเลยนะผมก็คือเวลาที่เรา smoke แล้วเรา spam smoke นะครับผม
Launching smoke. Launching smoke.
มันจะทำให้ศัตรูไม่สามารถมองเห็นวิถีกระสุนของเราได้นะครับผม ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าพอเรายิงเนี่ยมันจะมี เส้นกระสุน ซึ่งศัตรูก็สามารถมองเห็นเส้นกระสุนพวกนี้ได้นะครับเนี่ยก็ศัตรูสามารถมองเห็นได้นะครับแต่ว่าเมื่อเรายิงทะลุ smoke ใช่ไหม
Smoke's down.
ถ้าเราใช้ Vandal เนี่ย ศัตรูก็คือยังสามารถมองเห็นเส้นกระสุนของเราได้แล้วก็อาจจะสามารถยิงสวนเรามาโดนได้นะครับผมยิงสวนเรามาโดนยิงสวนมาโดนเราได้นะครับ
One left standing.
แต่ว่าถ้าเราใช้ Phantom ใช่ไหมเราสามารถสเปรย์ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ระวังใช้กระสุนจนหมดนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเวลายิง140อย่างนี้ใช่ไหม วิธีง่ายๆเลยนะครับผมที่ผมจะชอบใช้นะครับผม เวลาที่ผมเล่น Phantom นะผมจะหลีกเลี่ยงการยิงระยะไกลนะครับ ก็คือเมื่อใดก็ตามที่ผมถือ Phantom ผมจะไม่ยืนวัดเป้าผมจะรอแบบว่าจังหวะใกล้ๆหรือว่าหามุมที่ได้เปรียบรอดักหรืออะไรอย่างนี้เอานะครับผมแต่สำหรับใครที่ สถานการณ์มันบังคับระยะไกลนะครับผมแนะนำว่าคือ Phantom เนี่ยมันก็สามารถ tap ได้เหมือนกันนะสำหรับหลายคนที่แบบอาจจะสเปรย์อย่างเดียวถ้าอยากเอาชัวร์เราก็สามารถ tap ได้เหมือนกัน หรือไม่ก็เราอาจจะใช้เป็นการนัดแรกใช้การ tap แล้วนัดที่2เราก็ใช้การสเปรย์ก็ได้นะผม คือ Phantom เนี่ยเราสามารถประยุกต์วิธีการใช้มันยังไงก็ได้นะครับ นะ คือมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นใน Deathmatch ให้ดูนะครับผม
Terminated. Sage killed. Good.
Dominating.
Sage killed. Enemy down.
10 kills remaining.
Got. Sage killed. One.
5 kills remaining.
ครับผมก็มีประมาณนี้นะผม แล้วอีกทริคหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะผมก็คือเวลาเรายิง Phantom แล้วแบบว่า โดนหัวแบบ140อะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปหัวร้อนนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ไงมันก็มีทีมนะครับผมเรามี5คนนะครับผม เรายิง140แล้วให้เพื่อนคนอื่นยิงก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี Golden Term Game ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย